สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะ ที่โชว์รูมรถมือสองพงษ์เจริญบริการจังหวัดอุดรธานีค่ะ วันนี้นะคะจะพาทุกคนมาชมรถที่ราคาถูก รับรองว่ารถที่จะพามาชมวันนี้นะคะ rate ราคาจะอยู่ที่ 100,000 บาทถึง 200,000 บาทไม่เกินนี้แน่นอนนะคะ ใครที่มีงบประมาณนี้นะคะ ต้องการรถเอาไว้ใช้งานนะคะ สามารถเลือกชมในคลิปนี้ได้เลยนะคะ ตอนนี้จะมีอยู่ทั้งหมด 5 คันสุดท้ายเท่านั้นนะคะ บางคันฟรีดาวน์ได้เลย หรือว่าบางคันนะคะ ลูกค้าอยากได้ราคาไหนนะ ต่อมาได้เลยนะคะ ลดให้ได้ลดให้แน่นอนค่ะ อาจจะมีคันไหนที่น่าสนใจบ้างนะคะ ไม่รอช้าไปดูกันเลยค่ะ
มาดูคันแรกกันเลยคันนี้เป็นรถกระบะแคป Ford Ranger ปี 2006 เป็นรถกระบะแคปเปิดได้ด้วยนะคะ ราคาขายสดนะคะอยู่ที่ 198,000 บาท ขายสดราคาสามารถพูดคุยกันได้นะคะ อยากได้ราคาไหนต่อมาได้เลยค่ะ คันต่อมา Isuzu Vega เกียร์ออโต้ 4 Wheel ด้วยสวยๆเดิมๆ คันนี้รถรุ่นคุณปู่ในตำนานเลย ขายสดราคาอยู่ที่ 198,000 บาทเช่นเดียวกันนะคะ ฟรีค่าทำการทุกอย่างนะคะ ฟรีค่าโอนภาษีพรบกันไปเลยค่ะ คันถัดมาเป็นคิวของรถกระบะตอนเดียวกันบ้างนะคะ กับ All New Isuzu D-Max ปี 2013 เสริมแหนบเพลาลอยเรียบร้อยสายบรรทุกหนักต้องจัดคันนี้เลยค่ะ แถมมาสีเขียวนะคะ สีสันไม่เหมือนใครและก็ไม่มีใครเหมือนนะคะ ขายสดราคาที่ 298,000 บาท ราคาสามารถพูดคุยได้อีกนะคะ ลดให้ได้ลดให้แน่นอนค่ะ ถัดมามาดูรถกระบะตอนเดียวจากค่ายโตโยต้ากันบ้างค่ะ กับเจ้าวีโก้แชมป์คันนี้เลย เครื่องยนต์ดีเซลขนาด 2,500 ซีซี ปี 2012 นะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ เหลือผ่อนต่อเดือนเพียงแค่ 4,400 บาท ตลอดอายุสัญญากันไปเลยค่ะ คันสุดท้ายเป็นรถ 4 ประตู Ford Ranger Wildtrak ตัวสูงปี 2009 เกียร์โตขับสบาย ภายในกว้างขวางนะคะ มาพร้อมของแต่งตามสไตล์ Wildtrak แท้จากโรงงานค่ะ ราคา 200,000 กว่าบาท เครดิตดีฟรีดาวน์ได้ด้วยนะคะ ผ่อนเพียงแค่ 4,700 บาท ตลอดอายุสัญญาเช่นเดียวกันค่ะ สนใจรับชมรีวิวเพิ่มเติมของรถคันไหนนะคะ สามารถเลื่อนชมในคลิป YouTube ของเราได้เลย หรือว่าอยากจะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ แอดไลน์หาเล็กด่วนๆนะคะ ได้เลยที่@538fhtlm หรือว่าโทรมาได้ที่เบอร์ 0927950671 ค่ะ